สบายดีพี่น้องสบายดียามเช้าพี่น้องเบิดสุขุสุคนพอก็ส่องสแม่พาแซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ยบ่าวมีข้าวคั่วเหมือนเดิมค่ะ นางกำลังเผาตีนอ้าว ล้นขาหมูพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง เผาขาหมูเขาเจ้าเผาบ่รอด
ปกติกันเผามันสิหอมบ่แม่นเฮ้ย
เมนูต้มยำขาหมู
ถูกต้องค่ะ พี่น้องค้าละ20 บาทนะคะ อย่างรถ ค้าละ20 บาทสี่ค้ากะ80ก็เป็นเงิน
ถ้าเขาเจ้าขายเป็นโลอะ โลละ80 บาท
อันนี้เขาซื้อเป็นค้าละ5,000 กีบ
เอาเล็กน้อย
<coughs> คนนั้น ขายหมูกับเกี่ยวข้าวแล้วบ่ได้กินหมูดอกบัดนี้
เขาเจ้ากำลังเกี่ยวข้าว
อืม พายุเขามื้อได้เราอะ
กำลังสิเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ยกำลังอัน ลังเลว่าสิเกี่ยวดีบ่ดี ยันพายุมาแน่ เขาเจ้าบอกว่าพายุสิเข้าวันที่5ที่6
ตอนนี้เขาเจ้าเกี่ยวกับสิรอดอยู่เขาอัน
เออซุ่มที่เขาเกี่ยวเขาก็ สิรอด
ชุมพรยังลังเลและป่าที่สองนะ
เกิดมาอีกลูกก็บ่ได้เกี่ยวอีก ค่าแต่ฝนก็สิ เข้าก้อยพอดี
ต้องใส่อีโต้นะคะ กันเอาต้มยำก็เหลืออยู่สี่ก้อน เออเหลืออยู่สามก้อน
เขาเจ้าบอกว่าหมูอยู่ กรุงเทพแพง
โลเท่าไหร่
โล190
ป๊าดพี่น้อง
หนักกว่าบ้านเฮาอีก
อัน ปกตินะ เพิ่นสิ150เนาะอันบ้านน้องเตนะ บ้านนี้หมูลงเด้
มันขายบ่พี่น้องผู้ใดที่เขาเจ้าที่ เลี้ยงหมูขายช่วงโควิดนี่ บ่มีผู้มาซื้อ
เขาซื้อโลละ ไปซื้อใน
แถวบ้านนะ
โลละสัก2,000
ได้
ซื้อเป็นโตนะ
อันที่บ้านก็เขาขาขายซุมื้อนี้ เขาขายบ่มีผู้ซื้อ เขาว่าเขาขายโลละ55 บาทมันจะพัน
50 บาท
ซาว
<coughs> บ่ฮอดซาว 50 บาทก็ 16,000
50 บาท 16,000
5 บาทก็ ตีไปอันพันกีบซะ
อัน
บ่ฮอดซาว
16
บ่ฮอดซาวซะเว้ย
อีหลีมื้อนั้นเขาขาจังว่า
อยู่ในไลน์นะ
ค่อยไปเอาดิได้หลายหลาย400ประมาณ แม่น6 โล 7 โลบ่ แบบว่าเขาซื้อมาแล้วก็ขากันเองนะแล้ว
แบ่งกัน
แบบว่าได้แบ่งตัวพูดกันแบบ อันนั้นแหละบ่แม่นว่าสิขาขายโดยเฉพาะเลย
แบ่งพูดกันมันก็บ่แพง
เออมาแบ่งกัน
มาตั้งแต่นะขายโลละ140พี่น้องเอ้ย ซี้นสดหั่นน่ะ
เอามาลงแล้วบ่
มันลงแล้วตะกี้150
หมูมันถูก
เพราะว่าช่วงโควิดไปไสไปขายแถวตลาดนั่นก็บ่ได้เนาะ
เจ๊งตามๆกันพวก เลี้ยงหมูก็ดี
ต้มยำขาหมู มะเขือเทศขะนอพี่น้องเอ๋ย ใบมะกรูดใส่ลงไปแล้ว ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ผดอกอกพี่น้องเอ๋ย อ้าวหมูลงตอนใด <laughs> มารอบนี้หมูลงแล้วค่ะ สะได้บุมีอันเห็ดนางฟ้าใส่เนาะพี่น้องเนาะ ต้มยำขาหมูค่ะ
ใส่หมูลงไป
<coughs> น้ำบ่หน่อยบ่เฮ้ย ใส่กระนอซองก้อนนะได้พี่น้องเอ้ย
ว้าวสุกแล้วพี่น้องจ๋า ต้มเปื่อยแล้ว ต้มยำขาหมู อาหารเช้ามื้อนี้ก็สิเป็นต้มยำขาหมูพี่น้องจ๋า ได้ สุกแล้วเปื่อยเรียบร้อยก็สิปรุง ตามด้วยต้นหอมผักชีลงไป ต้มยำกระดูกหมูขาหมู แซ่บๆพี่น้องมาเด้อมากินนำกันเด้อ
เนี่ยไม่เอาเอ็นมันนั่นแหละแซ่
น้ำซุป
ไอ้ตั้งห้องน้องวัวกินข้าวได้ไหมลูก
มาไหมนะ
ห่วยคือของนาง
อะไรหมอนี่อะไร
ไปเช้า
ห้องนั่งเลย
เห็นว่ากินข้าวไหม
ห้องโทษที่ ไปกันใหญ่
มาได้มากินใหม่มั้ง
ถึงมาเร็ว
ขึ้นมาจีน้อย
ขึ้นมาขึ้นมา
กินนะสิ
อะไรนั่งเงียบผิด
กินมากินมากินมากิน
มาแล้ว
เอาดีๆเอาดีๆทำไมพากันตก
เอา กินโลดกินโลด
น้องเยี่ยมห้อง
ยับข้าว
หมูมากินมาเนาะ
ตัวก็ตั้งหมดแล้วตัวก็ไปเอาจานมาตั้งหมดแล้ว
โตก็ขึ้นนั่งแล้ว
มากินบ่อ้าวคิดว่าจะนั่งแค่ไม้มีดหมอนี่ ไม่ได้เรื่องแล้ว
ไอ้ผู้บ่าว
เนี่ยไปนั่งอยู่นี่ก็ได้
อายผู้บ่าวจ้ะ
เอามากระจงโป้งสบายดีพี่น้อง
เขาอ้ายผู้บ่าวพี่น้องเอ้ย
สบายดีป่า
มาเด้อกินข้าวพี่น้อง
หนุ่มๆจัดนักกลางคืนกันอยู่นี่ก็ไม่กันนี่ระวังเด้อเจ้านี่
เอาที่เขาไปทาง
น้องเยี่ยมบัดย่อ หมอหุงข้าวมาผมบอกกิน
อายครับ
เพื่อน มาพี่มา
สาวๆอายหนุ่มระบาด
เร็ว
ก็คือไม่อายหรอกจ้ะ
เอาบ่เฮอกับจานนี่ขนาดเลยไปเอา
ปิดเมียนที่
จานมาตัก มาเยี่ยมหมอมาในนั้น
เอาอย่าง
ตัวใดวะ
โอ้ย
แบบนี้ มึงไปกัดเป็ดเด้อ
เบิ้ง กูเรียนมาผสมอาหาร2 โลเลยแล้วนี่
ขนาดแต่เช้าๆยังร้อนเนาะ
แม่น
โอ้เออ
แดดแต่เช้าเลย
แม่ต้านั่งลงไปเก็บยังก็ เก็บผักจะบอก
เพิ่นไปหาหยังแหละเพิ่น แล้วเพิ่นเลยมาเก็บผัก
ก็ไปหาหน่อไม้ครับ
อืม
ไม่เป็นไร
ไปหาเท่าได้นะมองใกล้ๆพวก
แถวหน้า
ไปผู้เดียวบ่
ลูกสาวบ่ นอนลูกสาวหลา
ลูกสาวล่ะ
อืม
กับน้องขิด
เมื่อคืนเอ้าเฮาว่าคือว่าสิพาลูกสะใภ้มาคือบ่เห็นจ้ะ
อืมเมื่อคืนนี่บ่
แม่ตา
อืม
อ๋อ
ขึ้นไปกับแม่เฒ่าตัว
แซ่บพี่น้องแซ่บ
อืม อ่า
ฝีมือบ่มีบ่เคยตกเลยพี่น้องเอ้ย
แซ่บน้อยเนาะ
สุดยอด เรียบร้อยเลย
ต้ม
อาตาบอกลูกว่าครั้งแรกของเจ้าได้กินต้มขาหมู
ต้มหรือหยัง
แม่นแหละ
ต้มยำ
ครั้งแรกไปเลย
เป็นไงเมื่อคืนนั่น
ครั้งแรกในชีวิต <laughs> ยามมื้อคืนแล้วแซ่บอีหลีสุดยอด
ยำเด้ แค่สิว่าบ่แซ่บเองก็บ่เชื่อดอกเฮ้ย
แม่น
จนเลือดจะจานน่ะ
เกลี้ยงวะ
บ่ฮอด
เกลี้ยงตับเมื่อคืน
บ่ฮอด บ่ฮอดเอา10 นาทีเที่ยงกลับเลย
นุ่มๆกลางเว้นหัวเราะสนั่นพันพื้นตกย่ำค่ำมาหัวหิวข้าวเจ้า
น้อยจ้ะ
เอามันมือมันเว้น
แม่น
สายลุย ไอ้โม่ก็คือเห็นจักไอ้โม่หรือไอ้แม่นมื้อเช้าเห็นแวบๆอันเอาหัวมันปล่อย
ว่า
พออยู่ละ
ว่าลูกไปออก
อยู่นี่ น้ำปจกหมอเลย จบไปโฟม
ต้องกินกับข้าวจ้ามันถึงจะถือกันต้มยำ
แม่น ตัวร้านน่ะอยากไปเขาจะ
หึ
<laughs> เมื่อได้กินแล้วเด็กมากจะท้องมันหิวข้าวไว
อืม
มันลงมันโยกเลย
มันลงเลยเด้อ
อ่า
นี่
หน่อยนี่เก่งเด้อ
หมุดจอมกินข้าวกับหนุ่มๆเด้อพี่น้องสาวๆบ่กินน้ำมื้อนี้
เลยปะลุงเด้อ
สาวๆอาย
อืม
ต้องใช้อ้ายน่ะเบิ่ง
มาเด้อมาเด้อปะลุงกิน ข้าวเช้าเหมือนกันเนาะมากับพอดีหมอเจาะเลย
ข้าวกินเฮ้ยให้มันเบิดข้าวเก่าอันสิได้เกี่ยวกินข้าวใหม่
แหม
อืม
ข้าวพอเฒ่าตัวเริ่มสุกจะได้
โอ้แจ๋ว
ข้าวลงเยี่ยมฮะ
ฟังกันเด้อน้องเมเด้อ
เขาก็ได้มั้ง
อืม
เหมือนน้องมีนว่าสิเข้าโรงเรียนอยู่เฮ้ย
อืม
<laughs>
เอาถือดิ
น้องมีดว่าชุกก็ชุกไปเถอะบ่ทันดอก
วันผัก
นี่ก็เขาแล้ว
ไม่ได้เข่าเลย
เฮาว่า เฮาว่าเสาร์อาทิตย์โตก็ต้องเมาแล้วเกี่ยวข้าวก็ได้
ก็วันจันทร์ มื้อนี้วันเสาร์บ่
วันเสาร์วัน
ยาวเข้ามาเลย
มื้อนี้วันเสาร์
ยาวเข้ามายาวเข้ามา
ได้เลย
มันบ่ถึง
สิได้แต่บ่มีอันเฮ็ดใส่นะพี่น้องต้มยำเฮา
แม่น
วันจันทร์เนาะ
สิได้ลาแล้วเด้อพี่น้องแล้วก็อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคน เฮงๆรวยๆ
ฝากกดติดตามช่องบาวต้าเรือป่าลุง
ฝากติดตามช่องน้องมิตรเด้อปะลุง
ช่องผู้สาวนั้น
ส่องผู้สาวนะเฮ้ยยะ
ช่องน้องเยี่ยมนะปะลุง
ไปเลยพี่น้อง
สบายดี